วัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่างพึ่ง
นะครับตอนนี้อยู่ช่อง ช้าง Channel
ไปทำอะไรกันนะช้าง
ไปแฟดสองครับ ไปเล่นกันเร็ว ตามมาตามมาเร็ว
นี่คือกูอยู่คนเดียว
ตอน นี้นะครับผม
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้พวก
ช้างหาย
เรายังไม่มีตากล้องนะครับ
ใช้มือพี่
ใน น่าจะ
มันใช้มือ
ผมนี่อันนี้ผมจะลงก่อนนะครับ แล้วตอนโตไปผมจะเปลี่ยนชื่อช่องว่าพึ่งช้าง Channel ผมจะเปลี่ยนแบบเต็มตัวเลยครับ
อันนี้คือ รู้ไหมว่าเป็นมือใคร มือหนู
ไอ้มือ
คือมันไม่ถืออะไรเลย
พี่มือพี่มือพี่
มันให้หนูถือ บางคนอาจจะอายุเยอะกว่าเรา
มือหนูมือพี่
ก็ได้ แล้วคือกูใส่ชุดเมื่อคืน มีอยู่สองตัว มันใส่กระเป้กูตอนเช้ากลับมา กางเกงกูยังช้างดีนะไม่มีกางเกงช้าง มีไหนมันไม่ใส่เรามาใส่มังกร
ตอนนี้นะครับผมตอนนี้เรา
รู้ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยเดินมาไกลไหม
ไกลมาก
อันนี้อยู่แค่แถวบ้านเราเอง
ใช่ครับหนูถือเองจบหนูถือ
ใช่ ถือได้ก็ถือ
หันถือบ้าง นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆบ้าน
โอ้โหป่า
ใช่นี่ครับนี่บ้านผมบ้านผม
ไงช้างกับน้ำผึ้งให้น้ำผึ้งไปเอาเหล้าให้กิน
นี่ นี่
เออ บอก
ไม่ต้องให้แล้ว
ไปกัน
ไม่ต้องให้แล้ว
ไปกันเลยครับ เดินไปต่อครับ ทุกคนช่วยผมเลือกหน่อยครับว่าไปทางซ้ายหรือไปทางขวา
ขวาจะสาวเอามามึงถืออะไรนี้
ไปทางขวา
ไป เราจะเดินแบบนี้
ยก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 
แบบ เห็นหน้าพี่คนเดียวยังไม่ต้องเห็นหน้าช้างเพราะเราต้องข้ามถนนไป
เฮ้ยเราต้องเห็น
เอาเห็นหน้าเห็นได้เรามีตากล้องเหรอมีอยู่สองตัวเนี่ย จะมาเอาตากล้องจะรั่ว
ตอนนี้นะครับไฟ
ตอนนี้เราจะข้ามไฟแดง ไปไหนฮิปโป เอาถามไม่ตอบไป
นี่นะครับผมกดไฟ ให้เขาดูไฟแดงดิ นี่นะครับเราผมสุ่มในเฮียมากครับได้60 วิครับ
น้องเรามันเก่งอธิยาอยู่แล้ว
เฮ้ยให้หนูเห็นบ้างดิเจ้าของนะเว้ย พี่น้ำพึ่งทำมันกัด เป่ายิงฉุก ชุก ชุก
คนชนะเต้นเวลานเวลานเวลาเวลาลอยเวลาเวลาลอยอ่ะ
เต้นหรอ นี่นะคะตอนนี้เรากำลังทำ ล็อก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 
ครับ
นี่ครับตัวนี้ชื่ออะไรคะใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาให้ผมทีนะครับ
ใครรู้กด
หนึ่งใครไม่รู้กดสองครับตัวนี้ชื่ออะไรครับพิมพ์ชื่อมาให้ด้วยนะคะ
เอาไอเกีย
เร็วเร็วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ไปเล่น
หนูว่าหนูมีคลิปเป็น100คลิปอะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าอายุเท่าไหร่กัน เราค่อยบอกไปหนึ่งขอข้ามถนนก่อน
วิ่งครับวิ่ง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  แต่ตอนนี้ทุกคนรู้กันหมดแล้ว
นี่ใครที่เห็นเป็นอย่างนี้นะ เป็นสีรู้อย่างนั้นนะ มาถามอายุกันต่อเลย อ่ะ
ผมอายุ9ครับ
น้องเราช้างอายุ9พี่อายุ11ค่ะ
แต่พี่เขาเรียนก่อนเกณฑ์นะคะถ้าใครอยู่โรงเรียนผมแล้วติดตามผมเนี่ยจะถ้าเห็นพี่เขาอยู่ป.6 ไม่ต้องสงสัยนะคะพี่เขาเรียนก่อนเกณฑ์ไม่ได้อายุ 12นะครับ
อ่ะ ถามว่า เราเรียนโรงเรียนไหนกัน อยู่
โรงเรียนศูนย์รวมน้ำจุย
อยู่ที่ไหน อ่ะเราอยู่คลองเตยเขตชุมชนน้องใหม่เขตอะไรถนนอาจรงค์โรงเรียนศูนย์รวมน้ำใจ
ศูนย์รวมน้ำใจ
ไปซื้อกันได้นะในยูทูบอะไรพวกนี้ TikTok ก็
YouTube
search ได้ IG พวกนี้ search เลย
โรงเรียนศูนย์รวมนะครับเราอาจจะไม่ได้อยู่ในเขตของโรงเรียนศูนย์รวมเพราะว่าผมถ่ายแยกนะครับแต่ถ้าทุกคนอยากเห็นเดี๋ยว
ใครที่อยากเห็นในโรงเรียนก็ไม่มีให้เห็นนะเพราะว่า
YouTube ก็ดูได้นะครับ
ไปดูในของคุณครูแล้วกันเพราะว่าของเราไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนเนาะ
แต่
เพราะว่าจะทำให้เป็นเด็กไม่ตั้งใจเรียน
ตอนนี้นะครับพออันนี้
ใกล้ถึงวันสองแล้ว
ที่ผมถ่ายกันอยู่นะครับก็คือโทรศัพท์ผมเองโทรศัพท์พานุกรคำอ้าย
ใช่ อ่ะเรา
ชื่อช่องผมพานุกรคำอ้าย
มาละนี่
ชื่อช่องพี่
นี่เราจะรู้จักฉันจริงๆนะไม่ได้โกหกอะไรเลย
ชื่อช่องพี่ผมชื่อว่า
น้ำผึ้ง Channel ค่ะ
ฮะ
น้ำผึ้งน้อย
YouTube อะ
ใช่น้ำผึ้งน้อย
แล้วลงคลิปยัง
ไม่ลงลบไปแล้วไม่ใช้แล้ว เราก็ไม่อยากจะลงอะไรทั้งนั้น
มาหนูลงคนก่อน
ก็เลย
ยก
อันนี้ที่พี่ไม่ลงเพราะว่า
นายยง
หนึ่งผู้ติดตามไม่โชว์
ฮะ
หนึ่งผู้ติดตามไม่เยอะด้วยแล้วก็
หนูก็ไม่ยกแต่หนูยังลงอยู่
ไม่เยอะที่ลงอ่ะหนูจะส่วนใหญ่จะลงใน IG ถามมาว่าอยากได้ชื่อเฟซหนู งดทักจุดงดทักเป็นวรรคหน่อยแล้วก็ ซักเป็นวรรคหน่อยแล้วก็อยู่
ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะคะ ไป อันนี้อยากเล่นกับช้างนานมากเราไปหาลิงต่อ
นี่นะครับผมจะให้พี่น้ำพึ่งแฝงอันนี้ให้ ผมจะขึ้นมานั่งคนเดียวครับเอาโทรศัพท์มา
ไปเราไปหาช้างกัน
เอาโทรศัพท์มา ตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่เครื่องเล่นนี้ผมจะนี่ครับผมจะให้พี่สาวผมแกว่งให้นะครับแกว่งแรงๆเลย ตอนนี้นะครับ ผมได้เล่นเครื่องเล่นอยู่ครับ ดูสิอุ้ยดูบรรยากาศโดยรอบครับ สวยงามมากเลยครับ
พี่เหมือสวยงามไหมอีเหี้ยต้องมาถ่ายให้มึง
สวยครับสวยครับสวย
ช้างทำไมไม่ถ่ายตอนที่พี่ขึ้น
นี่ครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ลงไปเข็นใหม่ เพราะมันไม่แรงเลย
อะไร
มันไม่แรง มันต้องแรงมากนี่นะครับตอนนี้ผมก็ ขึ้นมาอยู่คนเดียวนะครับอย่าพี่น้ำพึ่งอยากขึ้นตามครับ ตอนโตค่อย
อยากรู้ไหมว่าพี่ขึ้นยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอเข็นมาช้างก่อน
มาชื่อกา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 ผมรอคนเดียวเลยนะคะตอนนี้ โย่และนี่ถึงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงอะไรนัดเราน้ำพึ่งถือโทรศัพท์บ้าง
เด็กอะ มึงถือก่อน
ไม่น้ำพึ่งมารับโทรศัพท์แล้วก็ไปถ่ายรอบๆถ่ายรอบๆตรงที่หนูเล่นอ่ะ
ไป นี่คือบรรยากาศเอ๊ะ
โยโยโย โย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 
ของเล่นนี้
ให้
ก็
เห็นหน้าหนูหน่อย
สนุกเหมือนกัน บรรยากาศแค่นี้แหละ
โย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 เจ้าของคลิปว่า
นั่งลงค่ะจะเห็นนะ
เขียนแรงๆเลยครับ
หนูยังถ่ายคลิปกันไม่เป็นนะอาจารย์พูดดิหนูยังถ่ายคลิปกันไม่เป็นเลยถ่ายแบบที่พอทำได้ พูดดิ
ผมยังถ่ายคลิปกันไม่เป็นครับตอนนี้ผมทำเท่าไหร่ที่ผมทำได้ผมก็จะทำกันนะครับใครอยากดูคลิปผมกด1 นะครับ
ใครอยากให้พวกเราไปที่ไหนก็กดมา
กดถ้าแต่ไม่เกิน
บอกประวานกับ17ได้นะสนามหลังบ้านก็พิมพ์มาได้บอกไปดิ สนามมังกรก็ได้สนามมังกร
แฟลต2 ก็เล่นได้นะครับ แฟลต2ก็ได้นะครับตอนนี้ผมรีวิวที่แฟลต2นะครับ นี่ของเล่นแฟลต2นะครับถ้าทุกคนไม่เชื่อแฟลต2จริงอันทุกคนดูครับแถวโรงแรมผมเนี่ยอยู่แฟลต2อยู่แถว1 ถึง 10นะครับ แถวแฟลต1 ถึง 10นะครับผมอันนี้
บ้านอยู่แถวน้องใหม่นะคะ
ใครอยากมาเจอผมไปเจอกันที่น้องใหม่นะครับ
เราใครที่อยากเจอจริงๆนะ วันนานๆครั้งเราจะไปที่แฟลต17ไม่แฟลต17เราก็จะไป ขอว่าเราไป FC เราไม่ได้อยู่นู่นบอก
วันอาทิตย์นะครับพวก คุณสามารถมาหาผมได้ที่บ้านเลขที่100ทับ
100ทับ
101ปะ
108นะคะ
101
101นั่นมัน12/101มันบ้านกู
12/101นะครับผมใครอยากไปเจอพี่คนนี้นะครับแต่ถ้าอยากเจอผมให้พี่เขาพาไปก็ได้นะครับเพราะตอนนี้พี่นี่ครับพี่เขานี่ครับทีมงานของผมครับ
พี่พึ่ง ทีมงานพ่อมึงอะ
น้ำเพิ่ง <laughs> ไม่ทีมงานหนูก่อนน่ะนี่นะครับทีมงานน้ำเพิ่งต้องไปทีมงานหนูด้วย หนูต้องหาทีมงาน
มึงก็ต้องเป็นทีมงานให้กูด้วย
โอเคถ้าถ่ายคลิปแต่ต้องถ่ายลง YouTube นะ นี่นะครับทีมงานของผมแล้วเป็นตากล้องของผมด้วยถือตากล้องถือตากล้องไอ้ตากล้อง
กูขอนั่งก่อนดิสัตว์
อ่ะตากล้องผมต้องย้ายไปนั่งกับตากล้องนะครับผมโคตรยากลำบาก <laughs>
ไอ้เหี้ยของเล่นก็หยุดเลย ไอ้ช้าง
นี่ครับตอนนี้ผมย้ายมาอยู่กับตากล้องนะครับตา
ของเล่น มาทำมาของเล่นกูเบาเลยอ่ะทุกคน
โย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 
มึงถือเลยกูไปทำของเล่นก่อน ไอ้เหี้ยนี่
โย ขับรถขับร
เดี๋ยวถ้าเราตกอีกช้างเดียวกูตก
ถ นี่ครับนี่หน้าตากล้องผมครับนี่หน้าทีมงานผมด้วยนี่หน้าทีมงาน เป็นไรบ้าง เป็นไรปะเนี่ย
ไม่เป็นมั้ง
เชี่ย เบรกอยู่เบรกอยู่ ตอนนี้นะครับเกิดอุบัติเหตุครับ เมื่อกี้เป็นไงครับท่าน
อย่าพี่ยังไม่เล่นพี่เจ็บพี่เจ็บ
ไปนั่งกดไป
พี่เจ็บจริง
ตอนนี้นะครับเกิดอุบัติเหตุครับ ตอนนี้ครับตอนนี้พี่น้ำพึ่ง นี่ครับตากล้องเราไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกทีหนึ่ง
ไม่ลงเขียนเองของเล่นอื่นไม่มีให้มึงเล่นแล้วมั้ง